สวัสดีครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยเป็นประจำครับทุกๆวันครับวันนี้ครับกับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับวันนี้ประจำวันที่30กันยายน2567ครับจับ1คู่ตัวเดียวโดดๆหน้าช่องวันนี้สำหรับคลิปนี้และก็ฝากอีกหลายช่องทางครับของโค้ชปื๊ดครับอีกหลายต่อหลายช่องครับไปด้วยครับ ก็เลยครับต้องขออภัยกันด้วยครับค่ำคืนที่ผ่านมาให้ไว้1คู่ครับแอสตันวิลล่าครับแน่ นำมาอยู่ดีๆแท้ครับสุดท้ายครับมาไม่ถึงฝั่งฝันครับจบเสมอเจ้ากันไป2-2ก็กราบขอประทานอภัยวันนี้มาว่ากันใหม่1คู่ส่วนท่านใดครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันมีมากกว่านี้ครับ ตามมาครับในบ้านสีเขียวครับผมโน้ตไว้ให้แล้วครับมีครบทุกรูปแบบครับเพดานสูงต่ำเต็มเวลา90นาทีฟุตบอลข้างกำแพงแบบนี้แรกฟุตบอลที่ช็อตเด็ดเลยครับ ใช้หลักการลงทุนการฟุตบอลสูงแรกไม่มาย้ำหลังการสอนเทคนิคแนวทางด้วยทีมงาน3พลังหนุ่มนะครับโค้ชปื๊ดแอดแท็กและแอดหนุ่มก็รอให้แบบสวยจัดๆครับจุกๆแน่นอนครับในนั้นเป็นแบบนั้นวันนี้1คู่พามาดูครับพามาดูกันเลย ไปดูกันในรอบนู่นครับ กันโซเซอาร์อิตาลีครับรอบที่1 45 นาทีครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของทีมอันดับ15อย่างปาม่าครับพวกเขาเปิดถิ่นครับเจ้าถิ่นรับการมาเยือนทางด้านของกายารีทีมอันดับที่20ไว้ของตารางเลยปาม่ามี5แต้มเองนะครับผลงานล่าสุดก็ถือว่าดูดีอยู่พอ สมควรนะครับบุกไปเสมอเรเช่ได้2-2ตัวหลักความหวังในวันนี้ครับราตาข่ายมีใครบ้างครับ3-4ประสานต่างๆนะครับเดนนิสมันครับ เอลนาดี้นะครับวารันตินมิไฮล่าและหัวหอกตัวเก่งอย่างทางด้านของโยฮันบอนนี่5นัด2ประตูครับที่กดไปก็เป็นแบบนั้น ขยับมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างกายารีครับทีมอันดับที่20ครับกายารีครับมี2แต้มเองนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะในฟุตบอลถ้วยมานะครับเปิดบ้านเอาชนะโคโมเนเซ่มาที่1-0นะครับแต่ถ้าพูดถึงผลงานในลีกนั้นนัดล่าสุด ก็เล่นในบ้านครับ เปิดบ้านแพ้คารังให้กับทาราอิโปลี0-2ครับ ตัวหลักในวันนี้ครับจานุก้าเกตาโน่ครับรัสวานมาลินและทางด้านของแบรหัวหน้าของหอกตัวเก่ง2ประสานอย่างทางด้านของแบรโต้ ปิกโครีกับทางด้านของจาลูก้าลาปาดูรา2ประสานแนวรุกราตะข่ายค่ำคืนนี้ ถ้าพูดถึงผลงาน2เกมเจอกันมาก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดเล่นในบ้านปาม่าครับในปี 2023 ที่ผ่านมาปีที่แล้วนี่เองครับ เล่นในบ้านปาม่าครับทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันที่0-0และก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านของกายารีบ้างกายารีเปิดบ้านทุบปาม่ามาได้ที่3-2คู่นี้ก็ต้องบอกว่าสูสีกันรู้ดีกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับก่อนเกมครับกระแสสื่อต่างประเทศดูให้ทางด้านของปาม่านั้นเล่นในบ้านครับอันดับดีกว่าครับดูดีกว่าที่ปอปาตากลม จากเมื่อวานนี้ครับ 2.10 ครับหน้าพูนบอลต่อภูเสมอ 3-3 ครับให้ความสำคัญปัจจุบันก็ยังคงยืนยันเช่นเดิมครับ ตามเทคนิคของเสือปื๊ดโค้ชปื๊ดเลยนะครับ 2.10 ครับเอาชนะราคาเล่นกับลูกบุกทำครับอีกทั้งภูเสมอเปรียมบดามีการชี้ชัดในเรื่องของการเกิดสกอร์สนับสนุนการมีผู้ชนะ 2 3.60 เลยทีเดียว สวยจัดๆครับและภูหน้าบรองเองครับจ่ายอยู่ที่ 3.30 มองว่าวันนี้ครับจากปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลครับและกระแสครับไหลทางด้านของปาม่าด้วยวันนี้ไม่น่าพลาดนัดล่าสุดก็เก็บแต้มมาได้ สวนทางกับทางด้านกายาลีนัดล่าสุดนั้นเล่นในบ้านแท้ๆครับแพ้ให้กับเอมโบรีทำประตูไม่ได้ด้วยยังคงมองว่าชื่อชั้นฟอร์มทีมแบบนี้ปาม่าดูดีครับที่เล่นในบ้านครับวันนี้ด้วยเสียงเชียร์ก็ดีวันนี้ครับยังมั่นใจครับมองว่าวันนี้กระแสพลูต่างๆไหลปาม่าวันนี้ จะ เปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของกายาลีไปได้ครับอย่างน้อย1ประตูเป็นอย่างต่ำครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆเพื่อนๆครับ FC ทุกท่านปาม่าครับรอบตี 1:45 นาทีก่อนจากกันวันนี้เชียร์บอลให้สนุกมีความสุขเฮงปังทุกค่ำคืนสวัสดีครับ